Yellow
Fortify เหรอ
CARD 이 선 넘으면 침범이야.
ประกาศด่วนเพจแอดมินต้น TP7 โดนบล็อกแชท7วันทำให้ลูกค้าที่ทักไปทางเพจไม่สามารถตอบกลับได้รบกวนลูกค้าที่จะทำการซื้อหรือขายติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวแอดมินต้นโดยตรงที่เฟซตามรูปนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไว้ให้ใต้คลิปใครที่ต้องการซื้อหรือต้องการขายสามารถซื้อขายได้ปกติติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวพี่เขาก่อนได้เลยครับแล้วเข้าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำเซตไอเทมมูราดกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ rune พลังแฝงแล้วก็ วิธีการเล่นแบบคร่าวๆใน patch นี้นะฮะว่ามันเล่นยังไงนะมันเล่นได้ง่ายหรือเปล่าแต่ผมว่าตัวมันค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะต้องใช้ skill play ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะฮะถ้าเราจะเล่นมูราดนะฮะแล้วก็ต้องเจอตัวละครฝั่งตรงข้ามที่แบบว่ามูราดพอเล่นได้นะไม่ใช่เจอตัวแบบตัวดักทางมูราดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นยากหน่อยนะสำหรับมูราดมันต้องคิดเยอะหน่อยเวลาจะเล่นมูราดอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันที่ไอเทมกันก่อนเลยนะฮะผมจะไม่อธิบายนะฮะเอาเป็นว่า เป็นโซลิเวอร์รองเท้าตีเร็วดูดเลือดเล็ก Broken Spear Fenrir Tooth มูรามาสะพอได้มูรามาสะเสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเกาะเกริดแบบนี้กันเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราจะเรียงไว้แบบนี้ก่อนเพื่อที่ว่าเซตเนี่ยมันไม่มีดูดเลือดเลยถึงแม้เราจะออกโอมิอาร์มแม่งก็ไม่มีดูดเลือดถ้าเราออกทารอนมาทารอนใช่ไหมปุ๊บ มันก็ได้ตีเร็วได้ดูดเลือดก็จริง มันก็ไม่มีลด cooldown <laughs> แล้วมัน damage ก็ไม่แรงด้วยนะฮะตีเร็วเฉยๆแต่สับ ulti ไม่แรงนะฮะเราก็เลยที่แบบ เราเอาสุดไปทางนึงดีกว่านะฮะก็เอาสุดไปทางที่แบบว่า ulti ทีเดียวแบบเล่นเป็นชุดเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบตีเร็วเข้าไปสับ ulti ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บถ้าสมมุติว่าเอาทารอนมามันก็ตีเร็วเฉยๆแต่ว่า cooldown ไม่พอ พอ cooldown ไม่พอปุ๊บ มันก็ ulti ไม่ได้บ่อยแล้วก็ตีเร็วเฉยๆแล้วมูหลาจะไปตีคนมันก็ไม่ได้โดนซีซีอีกตีธรรมดาคนมันก็แบบมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแล้วก็ออก Broken มาจริงๆเราจะออกเป็นลอกินูสก็ได้แต่ว่าลอกินูสมันก็ได้ลด cooldown ก็จริงแต่ damage มันเบา กับ Broken นะฮะมันเบากับ Broken แล้วก็มีลด cooldown คือไอเทมแต่ละอย่างมันไม่ค่อย match กันเลยสำหรับมูลาดนะมูลาดเลยค่อนข้างเล่นยากนะฮะผมเลยจะออกเป็น Broken กับมูลาเลยเอาเป็นแบบ เจาะ carry แรงแล้วก็ Broken เนี่ยออกกับมูลาออกมา2อันเลยนะฮะออก2เจาะเกาะเลยนะฮะเพราะว่าเราจะตีทั้งแทงแล้วก็ carry เพราะว่า Broken Spear เนี่ยมันได้ damage ค่อนข้างเยอะมันได้ damage ตั้ง110หน่วยนะฮะเป็น damage แบบเขาเรียกว่า damage แบบ damage มันอะ <laughs> ได้มาถึง110หน่วยนะฮะซึ่งต่างจาก โลกินุสเนี่ยมันมีเท่าไหร่80มันห่างกันตั้งเท่าไหร่30หน่วยเลยนั่นเองนะก็คือค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะแล้วก็ออก Fenrir Tooth มาเลย Fenrir Tooth เนี่ยมันทำให้ burst แรงเวลายิ่งเลือดครึ่งหลอดเนี่ย มันก็จะ แรงมากนะฮะแต่ถ้าแบบว่าแบบไม่เอาเจาะเกาะอันนี้มาเราก็ออกเป็นโอมิอาร์มก็ได้เพราะว่าโอมิอาร์มเนี่ย มันได้ลด cooldown 10ได้ความเร็วการโจมตี 15% แต่มันไม่มีดูดเลือดไงแล้วมันก็ได้เลือดมาด้วยแล้วก็ตีครั้งต่อไปก็จะตีแรงอันนี้เป็นแบบสายถ้าใส่ โอมิอาร์มไปจะเป็นแบบสายแบบเข้าไปเก็บ stack กับคนอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้ก็ตีคนแรงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนี่ก็ได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าที่ผมเอามุลามาก็เอาไว้เจอแทงจริงๆมันเปลี่ยนได้2อันนี้นะ จะเราเล่นเซตนี้ก็ได้ เจอแทงเยอะก็เล่นเซตนี้เพราะว่าเซตเนี่ย เราจะได้ damage มากกว่าโอมิอาร์มมา5หน่วยซึ่งมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันได้เจาะเกราะก็เอาไว้ตีแทงแล้วก็ได้ลด cooldown ที่มูลามันต้องการด้วยนะสำหรับลด cooldown นะฮะซึ่งไอ้ ดาบฟาร์มของ ดาบฟาร์มเนี้ย มันได้ลด cooldown 10ใช่ไหม แล้วก็เราเอา buff blue อีก 20% เป็นเท่าไหร่เป็น 30% ใช่ไหม เราจะได้แค่ ulti และทีเนี้ยเราจะมาดูที่พลังแฝงพลังแฝงมันจะใส่ cooldown ulti เพิ่มอีก10นั่นเองเพื่อที่ได้แบบต้นเกมใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นคือถ้าเราได้ buff blue ได้ Soul Reaver เราก็จะเป็น cooldown 40 เลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมจะงงใช่ไหมอันนี้ได้ cooldown 10 ใช่ไหม buff blue 20 ใช่ไหมพลังแฝงลด cooldown ulti อีก 10% ก็จะรวมกันเป็น 40% ก็จะ cooldown ตันพอดีแล้วก็ถ้าเราได้ มูลามา เราก็จะแบบ cooldown 40 เต็มทั้งskill 1 skill 2แล้วก็ ulti เลยว่า ulti มันตันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงแต่ว่าที่เราเอาอันนี้มาเพราะว่ามูลามันไม่ได้ออกมาต้นเกมอ่ะ เราก็ต้องเอาพลังแฝงตัวนั้นมาช่วยในการต้นเกมงั้นถ้า ulti มันใช้ได้ไม่บ่อยมันก็ไม่ค่อยเก่งนะสำหรับมูลาอ่ะผมก็ว่าเป็นอย่างนี้นะ สำหรับเรื่อง item ผมผ่านไปนะฮะเรามาดูเรื่อง rune กันก่อนนะฮะเรื่อง rune เนี่ยผมจะเอาเป็น rune แบบนี้นั่นเองนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ID เนี่ยเป็น ID ของเพื่อนผมนั่นเองนะฮะเป็น ID ของเพื่อนผมผมค่อนข้างที่จะเล่น ID ของเพื่อนผมเยอะกว่า ID ผมอีกนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเรามาบอก rune กันก่อน rune เนี่ย ผมจะใช้เป็นตีเร็วตีเร็วเลยนะแบบใส่ awake 10 เม็ดเลยใส่ awake 10 เม็ดเลยแล้วตรงกลางเนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร spirit กี่เม็ดวะสปิริต6เม็ด สปิริต6เม็ดแล้วก็ดูดเลือด 6.4% นั่นเองก็คือมีดูดเลือดเพราะว่าเวลา late game เนี่ย late game ท่านผู้ชมเห็นดูดเลือดเล็กไหมเราจะต้องขายดูดเลือดเล็กไปที่มีดูดเลือด 8% ใช่ไหมแล้วเราก็จะออกเป็นก่อเกิดพอเราขายไอ้ดูดเลือดเล็กตรงนั้นไปปุ๊บเราออกก่อเกิดในช่วง late game เนี่ยเราจะไม่มีดูดเลือดนะฮะพอเราไม่มีดูดเลือดเนี่ยมันก็เลือดมันขึ้นเราก็ต้องกลับบ้านบ่อยเพราะฉะนั้นเราใส่ดูดเลือด 6% มาเนี่ย late game เนี่ยมันจะทำให้เราดูดเลือดขึ้นมานิดนึงคือมันไม่เยอะมากแต่ทำให้เราแบบพอฟาร์มได้ไม่โดน creep ตีตายอะไรประมาณเนี้ยแบบบางทีตีแล้วเลือดไม่เด้งอย่างเงี้ย creep ตีตายอะไรเงี้ยผมลองมาแล้วแบบใส่ดูดเลือดน้อยกว่าเนี้ยพอไปตีแล้วมันแบบเลือดมันไม่ขึ้นนะมันโดน creep ตีตาย creep แม่งตีแรงเกินอย่างเงี้ย late game อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> นะก็เป็นความเร็วโจมตีนะครับเพราะว่าเซต item ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะฮะคือไม่มีอันไหนบวกความเร็วการโจมตีของมูลาดเลยมีแค่รองเท้าชิ้นเดียวนะฮะยิ่งแค่เจอตัว CC เยอะนะฮะเราอาจจะออกไปรองเท้ากัน CC แล้วก็เราจะตีช้ามากเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ rune นี้เข้าไปถ้าเราใส่ rune ตีเร็ว26ใช่ไหม มันก็จะดูดเลือดไม่พออันนี้ผมลองมาแล้ว ตีเลย26ดูดเลือดไม่พอฮะดูดเลือดไม่พอเลยนะฮะใส่ rune นี้ก็เดินช้ามาหน่อยนึงแต่ว่าแลกด้วยการแบบเรามีดูดเลือดก็ค่อนข้างบอกเลยว่า patch เนี่ยมูลาดแม่งแบบ <laughs> มันตัดมูลาดเกือบหมดเลยแบบตัดเยอะเกินผมต้องเอาอะไรมา balance มาอะไรแบบผมคิดได้แค่เนี้ยถ้าใครแบบมี rune ที่ดีกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าออกอะไรดีผมคิดมามากแล้วว่าแบบผมไปเล่นมาหลายเกมแล้ว ผมว่า rune เนี่ยค่อนข้างโอเคแต่ผมไม่ได้ว่าดีที่สุดนะค่อนข้างโอเคนะฮะโอเค ไปสำหรับเซตเทนที่ผมให้ดูเรามาดูกันที่พลังแฝงพลังแฝงนะฮะเราจะใช้เป็นแบบนี้นั่นเองเพราะว่าตัวมันเนี่ย มูลาดเนี่ย เวลาเราอันเนี้ยเราจะใช้เป็น skill เข้าไปตีปุ๊บมันเราก็จะตีแรงขึ้นเพราะมูลาดมันสามารถแบบพุ่งได้2ทีแล้วก็กลับมาก็เป็น3ทีนั่นเองนะฮะเรากลับที่เงาเราตีอะไรเงี้ยมันก็จะแรงขึ้นอะไรเงี้ยสีแดงก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็น Curse of Death Curse of Death ก็ไม่มีอะไรมากให้ก็แรงอ่ะก็แรงอ่ะอันนี้ก็บวก damage ก็แรงอ่ะ หรือว่าใครจะออกเป็น ใครแบบว่าอันเนี้ยเราจะออกเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงตายเกิดเป็นนี้แล้วก็เป็นนี้ ก็เป็นนี้ตายเกิดก็ได้นะฮะแต่ว่ามันก็จะเบามาหน่อยนึงแต่ว่าเราก็จะได้ตายเกิดมาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แต่ว่าผมชอบแบบ แรงๆอ่ะแบบรุนแรงอ่ะผมก็จะชอบอย่างนี้สำหรับพลังแฝงเนี่ยเปลี่ยนได้นะฮะแต่ว่าพลังแฝงสีเหลืองเนี่ย อันนี้แนะนำนะพลังแฝงสีเหลืองแนะนำให้เป็นอย่างนี้เลย อันเนี้ยลด cooldown ulti 10%เนี่ยมูหลานเป็นตัวที่ต้องใช้ ulti ใช่ไหม นั่นแหละเราก็ต้องใช้ลด cooldown ulti นั่นเองนะฮะบางคนจะใส่อันนี้นะจริงๆมันก็ได้นะใส่บวก damage ขึ้นมาอีก 3% นั่นเองนะฮะคือ 3% เนี่ยมันก็แรงจริงแต่ว่า เขาเรียกว่ายังไงอะถ้า ulti ไม่บ่อยมันก็แรงจริงอะแต่ว่ามันก็แลกด้วยการ ulti ไม่ได้บ่อยขึ้นอ่ะมันก็แลกกันนะแล้วแต่ใครจะใส่นะฮะมันก็แลกกันไม่ผมไม่บอกว่าอันไหนมันดีไม่ดีแต่ผมให้เลือก2อันเนี้ยอันนี้เอาไว้แบบเวลาตีโดนฮีโร่ฟื้นฟู mana อย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจมันอันเนี้ย ลด cooldown ulti อันนี้เพิ่ม damage ท่านผู้ชมก็เอาไปลองชั่งใจกันเอาเองแต่ผมจะเอาเป็นลด cooldown ulti นะฮะเพราะว่า cooldown แม่งน้อย <laughs> cooldown ulti มูลาแม่งน้อยแล้วก็อันต่อไปก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะเจาะเกาะจบเลยสำหรับเรื่องพลังแฝงหมดแล้วนะฮะแล้วก็ ID นี้เป็น ID ของเพื่อนผม นะครับซึ่งมันจะเป็น ID ผมอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมตอนเนี้ย ผมอ่ะ24ดาวแล้วผมเล่นมาได้24ดาวแล้วตอนเนี้ยตัวละครเพื่อนผมใช่ไหม แต่ว่าคลิปที่จะลงเนี่ยอันนี้ผมอัดหลังจากที่ผมอัดคลิปมาแล้วนะคลิปที่จะลงเนี่ยเป็นคลิปที่ดาวอาจจะน้อยกว่านี้แต่ผมไม่รู้ว่าดาวเท่าไหร่นะดาวอาจจะน้อยกว่านี้ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวละครของผม <laughs> อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงอันนี้คือตัวของเพื่อนผม24ดาวใช่ไหมดูตัวผม13ดาว <laughs> อันนี้คือตัวผม13ดาว <laughs> คือตัวผมแทบไม่ได้เล่นเลยเล่นแต่ตัวเพื่อนผมไงต้องบอกเลยฮะโอ้พี่ก็ดาวมันน้อยอะไรดาวเยอะกว่าตัวหลักผมอีก ดาวเยอะกว่าตัวหลักผมอีก โอเคนะฮะเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะฮะว่าเล่นยังไงไปมาครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว30 นาทีแล้วฟัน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 เรียบร้อยโอเคนะฮะเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเล่นยังไงนะเห็นเราจะเป็นไฮยาเตะด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะไม่มีอะไร นะครับช่วงนี้คือมูหลานเป็นตัวที่ไม่ได้ฟาร์มไวอะไรขนาดนั้นนะฮะพยายามใช้ skill 2ให้โดนขอบนั่นเองนะฮะ ถ้าไม่โดนเราก็จะเสีย damage ในการฟาร์มไปนิดนึง อย่ายืนสิลูกโธ่ยืนทำมะเขืออะไรนี่ดีนะยังโดนอยู่ <laughs> คือพยายามฟาร์มให้มันแบบอันนี้นิดนึงเนี่ยฟาร์มเสร็จ1 นาที1 วิ 2 วิประมาณนี้โอเคได้อยู่ โอเค เดินหลบอย่าไปเก็บอันนี้นะเราแท็กกลาง ยิ่งได้3ตัวยิ่งดีฮะโอเค เราจะได้แบบมีเลือดไม่ใช่มีเลือดมีเลเวลนะฮะเวลาฟาร์มแดงเสร็จแล้วน่าจะเลเวล4นะใช่วะ โอเค มา จะบอกเลยว่า ID นี้เป็น ID เพื่อนผมคือผมเล่น ID แต่ ID เพื่อนผมอ่ะ จัดไปเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันแน่4พอดีปุ๊บ ชึบโพลิฟายเหรอ
Yellow CARD 이 선 넘으면 침범이야.
ได้พิชสแลปไปเลยบอกแล้วอย่ามาปรวนเพรียนอนนอน เองก็ไม่รู้จักมูลาซะแล้วนะฮะได้1 kill ฟรีมานะ มันไป ปั๊บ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 พยายามแบบเล่นเหมือนนาคอสอะแบบ มา tag lane มาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยมา tag lane บ้างมาอะไรบ้างถ้ามี ulti ก็ไปสับคนบ้างอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้เราดีด้วยเราเจอเป็นเอนโซนะจริงๆเอนโซมันก็เหมือนจะชนะทางมูลาดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยมีตัวดักเงามูลาดเท่าไหร่นะแต่ว่าจริงๆก็มีอะซูเปอร์แมนแต่ทีนี้เราดักซุปก่อนเดี๋ยวซุปมันจะวิ่งมานะ เฮ้ยมาจริง slow ปุ๊บ ชึบ นี่เอา ulti ผิดทางโอ้คือเรารอจังหวะแบบพอมันจะเริ่มแบบใช้ skill แล้วก็ค่อยตันค่อยตันเพราะว่า skill หนึ่งมันตันไงต้องใช้แบบ อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ น่ะนะนอนๆถ้าใครชอบนะครับ ผมมาแนะนำ วิธีการเล่นมูลาขนาดนี้แล้วอ่ะฝากกันกดไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนั่นเองนะฮะ ฝากกันกดติดตามกันด้วยนะฮะตอนนี้เรา 2-0 แล้วแบบชิวๆจัดไป มีตรงไหนอีก ดักครับดัก เก็บนกเก็บนกอ่ะแก๊กมาแก๊กมา ชึบชึบ จึ๊ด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 โอ้โหโดนเต็ม5ดาบนะฮะหาเก็บหาเก็บ หาเก็บนี่ต่อไป มันดูแล้วนะ <laughs> หลบหลบฮะอันติมาแล้ว นี่ ตายดิเอนโซโอ้โหไม่นะหลบ อย่า โอเคโอเคมันไม่เอาผมดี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  นี่เกือบแล้วไม่ล่ะ น้องรัก เอนโซเนี่ยถ้าโดนมันเกี่ยวผมก็บางทีก็นี่ยากอยู่นะ แน่ เขาเรียกว่าเชิงนิดนึง โอเค เห็นไหมถ้าเรา ulti ได้บ่อยเนี่ยเห็นไหมเรา ulti 6 วิ 5 วิเองนะฮะ ulti ไวนะฮะเพราะเราใช้พลังแฝงแบบ cooldown ulti 10% เฮ้ยต่อยโดนต่อยโดน เก็บ stack ก่อน เก็บแต่ละแอบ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  แอบแอบอย่าให้มันเกี่ยวเราถ้ามันเกี่ยวเราเราจะแห้ง พยายามนะแบบเล่นแล้วก็แบบเขาเรียกว่ายังไงนะเล่นแล้วก็แบบไปเติมเลนอ่ะไม่ต้องมาแบบเขาเรียกว่าอะไรไงไม่ต้องมารีบฟาร์มอ่ะประมาณนี้แบบไม่ต้องรีบฟาร์มอะไรประมาณเนี้ยถ้าจังหวะไหนแบบไม่ได้เล่นค่อยมาฟาร์มอะไรประมาณเนี้ยตัวมันเล่นอย่างนี้นะไม่งั้นถ้าเราแบบมัวแต่ฟาร์มแล้วเราไม่ได้เดินเกมแล้วแบบฝั่งตรงข้ามเขาแบบเดินเกมแล้วเขามีตังค์เขามาป่วนป่าเราเราแห้งนะเราต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเกมรับที่ดีคือการบุกนะฮะประมาณนี้ <laughs> นะเคยได้ยินไหมเกมรับที่ดีคือการบุกอ่ะ อารมณ์นั้นแหละ ไป แท็ก ให้เสียเปล่าดูเลือกเล็กมาโอเคแม้เราเสียมังกรแล้วเอ้ย เสียมังกรแล้ว โอเค ไปครับต่อไปต่อไป ชึบชึบปั๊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 บโอ้โหไม่ตายอย่าเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวโดนอีกรอดไหมเนี่ยอย่าข้างล่างเป็นไงโอ้ตายว่ะเอาจริงนะซูเปอร์แมน คือแบบ เลนไม่มีได้ไงดูมันปล่อยเลนจนเลนแตกกับแบบ มันมาแก๊งอ่ะไอเด็กเปรต ได้ จะแตกก่อน1 2 3 4เฮ้ยชึบชึบปั๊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 บตายหนึ่ง เฮ้ยชึบนี่เป็นสเลิร์ดอย่า แม่งเอ้ยเอนโซ ไอเปรตเอ้ย <laughs> เลือดเหลือนิดเดียวไม่ตายทีไอดาบปักมันเด้งนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรนี่ครับพอได้เกมตามนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นป่ามันรวยนะ ป่ามันรวยป่ามันรวยจัดไปนิดนึงนิดนึง ปั๊บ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  โอเคฟาร์มแบบ2กลองนะฮะ3 4 3 วิ ชึบชึบ ได้มีชัสแลดเอ้ยโหมันโดนตัดจ๊บโหได้อยู่โหมันยังดูได้อีกเหรอตายดิ ฆ่ามันสวยไปตรงกลาง ฮึบ ปั๊บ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 เรียบร้อยมันต้องเงี้ยมันต้องเงี้ยอย่าไปเชิงเยอะอ้าวอ้าวเอนโซ่เหรออย่างงี้ตายนะมาอย่างเงี้ย ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไร อันนี้ ไปจึ๊บ ยกว่ะ ยกว่ะ เอ้ยอันติไม่โดนมันหลบ โอ้โห แม่งมันหลบ เกือบแล้วโดนมันยกแม่งเอ้ย เบื่อตรงนี้แหละ แต่ถ้าเรามีอันติมันยกถ้าเรากด skill 2ทำยกเราไม่ได้นะ โอเค เห็นไหมเนี่ยเรามีดูดเลือดเล็กนะเรามีดูดเลือดเล็กแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยว ผมสงสัยว่า ulti มูหลามันไม่ดูดเลือดแล้วเหรอ ดูดเลือดปะวะ ulti มูหลาดไม่ดูดเลือดนี่แบบโคตร nerf เลยเนี่ยเฮ้ย ไม่เป็นไรช่างมันตอนนี้เราได้แบบ item ที่แบบต้องการละต่อไปนี่ ดาบแห่งความรุนแรง ดาบแห่งความรุนแรงโอเค Fierce Tooth ถ้าเราได้ Fierce Tooth มาโอ้โห รุนแรงจัดๆเลยนะยิง เอา โอ้ ulti <laughs> ผมไปกดแบบ auto งั้นแล้วมันทำไมล็อกทางนั้นวะนะ แม่งเอ้ย ด้านล่างด้านล่างอย่าเพิ่งเล่นนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเล่นนะ เฮ้ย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 อันแน่นิดนึงนิดนึงไอ้นี่มันร้ายว่ะ สี่ไอ้ ฟึบฟึบปั๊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 บเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ นั่นแหละเอามันเอามัน เอามัน จะเห็นได้ว่าผมฆ่าไม่ค่อยจะเยอะนะฮะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนั่นเองนะเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่า <laughs> เอาเรื่องอยู่ <laughs> โอเคโอเค โอเค ตีไป ตีไป เฮ้ย ulti ก็ดูดเลือดอยู่นะหรือเปล่าวะ หลบ โอเค ได้อยู่ ชึบชึบชึบ เอาเดี๋ยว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 โอ้โห กดผิดกดผิด เฮ้ย 2 3 4ชึบชึบฮึบปุ๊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 บโอ้โหไม่พอนี่ขนาดใส่ Curse of Death มาเนี่ย ปล่อยมันก่อนนะ อย่ายิงอย่ายิง โอ้โหได้3 stack อีกอะ เฮ้ยชึบชึบ ตายไปซะนี่3 stack พี่ก็ทำได้3 stack พี่ก็ทำได้3 stack พี่ก็ทำได้มาดิ นี่เก็บ stack ตรงนี้ stack นี้นี่เก็บกับคีย์เห็นไหมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไปเก็บกับคนเลยนะจริงๆถ้าหาจังหวะเก็บกับคนได้ค่อยเก็บมึงจะยิงทำไมเนี่ยโอ้โหกูระเบื่อ เฮ้ย3 stack ตลอดเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันกด Fortify วะน่ะ กลับก็ได้วะ เฮ้ยจะเข้าหลังเหรอ เดี๋ยวก่อน2 3 4ทำไมต้องนับว่าอะไรเรื่องมาละ4แล้ว ชึบโอ้ยติดกำแพง เฮ้ยชึบปั๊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 บโอ้โหไม่แรงเลยอ่ะ เพราะไม่โดน skill 2นะฮะ2 3โอ้ยโดนจับโอ้โหงานงอก งานงอกเลยค่ะ4แล้ว ค่อยๆฟาร์มไป โอ้โหตายหมดแล้วเราคนเดียวเดี๋ยวเราได้ Flesh Tooth ก่อนแบบฟันแบบทีหน้ายงหน้ายู่อะไรแบบทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเคตอนนี้ stack ฟาร์มยังไม่เต็มเลยตอนนี้มีอยู่25ฟาร์ม creep อีกสัก5ตัวก็ได้แล้ว โอเค หลบ โอเคเฮ้ยไฮยาเตะ เฮ้ยจึ๊บ นี่ไงเรียบร้อยโอ้โหกดผิดเดี๋ยวไปกดโดนปุ่มมันนี่เกือบ ดีน้ำอินตีบอกเลยอย่าให้เรามาคล่า ปับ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 เห็นไหม สูตรเนี้ยมันจะแบบเน้นใช้ ulti ดูดิดู cooldown ulti ดิเฮ้ยเดี๋ยวเน็ตเดี๋ยว โอเคมาละกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เซตนี้จะเป็นเซตที่แบบว่า cooldown ulti เต็มนั่นเองเห็นไหมเรายังไม่ได้มุลาเลยตอนเนี้ย cooldown ulti เราอะ 40% นะแต่ว่า cooldown skill 1กับ skill 2แค่30นั่นเองนะฮะรอเราได้มุลาเราจะ cooldown ตันนะฮะถ้าเรามี buff blue ด้วยปั๊บ ชึบชึบปั๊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 บ ไอ้นี่มันหล่อจังวะ เลนล่ามีคนไปดันหน่อยเฮ้ยโหล เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวห้าวห้าวเฮ้ยชึบชึบ โห ulti นี้ไปแล้ว เก็บ stack ตรงนี้1 2 3 4ไหนมีคนมาให้นัวไหมไม่มี1 2 3 4มีคนมาให้นัวหรือเอาเดี๋ยวแน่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  กำลังจะไปสับเลยเห็นหน้าเป็นอเลเตอร์เลยพุ่งออกมาเดี๋ยวมันจะล็อกนะ ไม่รู้ว่ามันล็อกตอน ulti ได้อยู่หรือเปล่านะตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชียวเชียวแต่ตอนนี้มึงไม่ได้ล็อกแน่นอนปั๊บเรียบร้อยเขาเรียกว่าความแรงแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเลโทรุสอย่างแรงนะฮะไม่ดูดเหรอดูดเหรอ ชึบชึบ ปั๊บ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 นั่นแน่นั่นแน่กลับไป จะล้วงละสิจะล้วงละสิ บอกเลยไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลย ไม่ถึงข้าวยังไม่ได้กินตอนเนี้ยพอดีพอดี จ้าเอาซูเปอร์แมนเอา นั่นคีบเลยมันมาขวาแล้วลูกให้ยาเตะเลยขัดแม่งไปเลยเรียบร้อยตายหาไป เรียบร้อยเรียบร้อยครับจบไปแบบ เชียวเชียวอ่ะโอเคครับก้าดาวนะครับตรงนี้โอ้โหเป็นไงล่ะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย